สวัสดีครับ ผมชื่อนายสร้อยสมศรีครับ รหัสนักศึกษา 634104042 ครับ หมู่เรียนที่ 63/31 ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายพื้นฐานการเขียนดนตรีสากลนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับบรรทัด5เส้นกันก่อนเลยครับ บรรทัด5เส้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า staff นะครับ มีลักษณะเป็นเส้นตรงแนวนอนขนานกันครับ มีระยะห่างระหว่างช่องที่เท่ากัน ประกอบไปด้วยเส้นบรรทัดจำนวน 5 เส้นครับ และช่องบรรทัดอีก 4 ช่อง ซึ่งใช้ในการบันทึกโน้ตสากล และสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือเส้นกั้นห้อง หรือที่เรียกว่า bar line ลักษณะก็คือจะเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ ที่ขีดขวางเส้นบรรทัด 5 เส้น เพื่อกั้นแบ่งโน้ตในแต่ละห้องให้มีจำนวนจังหวะตามที่เครื่องหมายกำหนดไว้ ส่วนตอนจบนะครับจะใช้เส้นกั้นห้อง 2 เส้น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า double bar line ต่อมานะครับ ตัวโน้ตก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีอย่างหนึ่งนะครับ ที่บันทึกลงในบรรทัด 5 เส้น เพื่อที่จะแสดงระดับเสียงสูงต่ำมีลักษณะเป็นกึ่งวงกลมกึ่งวงรี และนิยมเอียงไปทางขวาเล็กน้อย มีขนาดเท่ากับบรรทัด 5 เส้นนะครับ ตัวโน้ตจะวางได้ 2ตำแหน่งนะครับ ก็คือจะวางอยู่ตรงช่องบรรทัด 5 เส้น หรือวางข้ามบรรทัด 5 เส้นก็ได้ครับ ตัวโน้ตจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ก็คืออย่างแรก เรียกว่า หัวโน้ตนะครับ มันคือส่วนที่แสดงระดับเสียง สามารถเขียนไว้ในช่องหรือค่าที่บรรทัด 5 เส้นก็ได้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ จะเรียกว่าก้านโน้ตนะครับ ก้านโน้ตก็คือจะเป็นเส้นตรงแนวตั้งที่ลากออกมาจากหัวโน้ตนะครับ ก้านโน้ตจะชี้ขึ้นชี้ลง ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของหัวโน้ตครับ ถ้าตำแหน่งของหัวโน้ตอยู่ต่ำกว่าเส้นที่ 3 ก้านโน้ตก็จะชี้ขึ้น และเขียนจากด้านขวาของหัวโน้ต แต่ถ้าสูงกว่าเส้นที่ 3 หางโน้ตก็จะชี้ลงนะครับ แล้วก็เขียนจากทางด้านซ้ายนะครับ ในกรณีหัวโน้ตอยู่ตรงกลางนะครับ เราสามารถเขียนชี้ขึ้นหรือชี้ลงก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมจะมีลักษณะหัวโน้ตเป็นวงกลมกึ่งวงรีโป่งนะครับ ไม่มีก้าน และมีค่าเทียบเท่าโน้ตตัวขาว 2 ตัว 2นะครับ ก็คือโน้ตตัวขาว ลักษณะของโน้ตตัวขาวจะเป็นวงกลมกึ่งวงรีโป่งนะครับ และมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัวครับ 3ครับ อันนี้นะครับเราเรียกว่าโน้ตตัวดำนะครับ มีลักษณะ หัวโน้ตเป็นวงกลมกึ่งวงรีทึบ มีก้านและมีค่า
เท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัว
ต่อมานะครับ ก็คือโน้ตเขบ็ต1ชั้น ตัวโน้ตจะมีลักษณะวงกลมกึ่งวงรีทึบ มีก้านและมีเขบ็ตเสริมออกมาจากก้านโน้ต ค่าโน้ตนะครับก็จะเท่ากับเขบ็ต2ชั้น2ตัวครับ ต่อมาครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเงียบเสียงดนตรีหรือเสียงร้องครับ ตัวหยุดจะถูกเขียนลง บนบรรทัด5เส้นครับ เช่นเดียวกับตัวโน้ต อันแรกนะครับ เราเรียกว่า ตัวหยุดโน้ตตัวกลมครับ จะมีลักษณะเป็นขีดแนวนอนนะครับ ตำแหน่งจะอยู่บรรทัดที่ 4 ของบรรทัด5เส้นครับ อันที่2นะครับก็คือ จะเรียกว่าตัวหยุดโน้ตตัวขาวครับ มีลักษณะเป็นขีดแนวนอน ตำแหน่งอยู่ตรงเส้นที่ 3 ของบรรทัด5เส้นครับ แล้วก็ตัวหยุดโน้ตตัวดำนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับตัวหยุดโน้ตตัวดำลักษณะจะคล้ายกับเลข 9 ของไทยนะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงกลาง บรรทัด5เส้นครับ อันนี้ก็คือตัวหยุดโน้ตเขบ็ต1ชั้นครับ ลักษณะจะเป็นเลข 9 แบบฝรั่งครับ ตำแหน่งจะอยู่กลางบรรทัด5เส้น รูปร่างปรับได้ตามค่าของจังหวะครับ ต่อมา เราจะมาทำความรู้จักกับกุญแจกันนะครับ กุญแจเป็นรหัสบอกระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับ ถ้าไม่ใส่กุญแจลงไป เราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่า เสียงของตัวโน้ตนั้นคือเสียงอะไรครับ กุญแจจะมีอยู่ 3 ลักษณะนะครับ อันแรกนะครับก็คือกุญแจซอน เป็นกุญแจประเภทที่เคลื่อนที่ไม่ได้ ตำแหน่งจะอยู่ตรงเส้นบรรทัดที่ 2 เสมอนะครับ ซึ่งจะทำให้โน้ตที่คาดอยู่ตรงบรรทัดเส้นที่ 2 เป็นโน้ตตัวซอนครับ อันนี้นะครับก็คือโน้ตกุญแจฟานะครับ เป็นกุญแจประเภทที่เคลื่อนที่ไม่ได้เช่นกันครับ ตำแหน่งอยู่ตรงเส้นที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้น ซึ่งจะทำให้โน้ตที่อยู่ตรงเส้นบรรทัดที่ 4 เป็นโน้ตตัวฟาครับ อันนี้นะครับคือกุญแจโด จะเป็นกุญแจประเภทหนึ่งที่เคลื่อนที่ได้ครับ สามารถเคลื่อนที่ไปอยู่เส้นใดบรรทัดใดก็ได้ ซึ่งจะทำให้โน้ต ที่คาดเส้นบรรทัดนั้นเป็นโน้ตโดกลางครับ สุดท้ายนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายแปลงเสียงกันนะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงจะทำหน้าที่ให้ เสียงของตัวโน้ตสูงขึ้นครึ่งเสียงหรือต่ำลงครึ่งเสียงครับ อันแรกนะครับก็คือ เครื่องหมาย sharp ครับ เครื่องหมาย sharp เป็นเครื่องหมายแปลงเสียงที่จะทำให้ตัวโน้ตมีระดับเสียงสูงขึ้นครึ่งเสียงครับ ต่อมาก็คือเครื่องหมายแฟลตครับ เป็นเครื่องหมายที่แปลงเสียงที่จะทำให้ตัวโน้ตมีระดับเสียงที่ต่ำลงครึ่งเสียงครับ ส่วนอันนี้ครับก็จะเรียกว่าเครื่องหมาย double sharp ครับ เป็นเครื่องหมายที่แปลงเสียงทำให้ตัวโน้ตมีระดับเสียงสูงขึ้น1เสียงเต็มครับ ส่วน อันนี้นะครับก็จะเรียกว่า เครื่องหมาย double flat ครับ เป็นเครื่องหมายที่ทำให้ตัวโน้ตมีระดับเสียงต่ำลง1เสียงเต็มครับ สุดท้ายแล้วครับก็คือ จะเรียกว่าเราจะเรียกเครื่องหมายนี้กันว่าเครื่องหมาย natural ครับ เป็นเครื่องหมายแปลงเสียงที่ทำให้ตัวโน้ต มีระดับเสียงที่ ปกติครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาฝึกเขียนกุญแจแต่ละกุญแจกันนะครับ เริ่มแรกก็ กุญแจซอนนะครับ กุญแจซอนนะครับจะเริ่มเขียนตรงเส้นที่2ครับ แล้วลากขึ้นไปชนเส้นที่3แล้วก็ลากลงมาเส้นที่1แล้วก็ลากขึ้นไปครับ แล้วก็ตอนจบก็ลากตรงลงมาเลย แล้วก็ม้วน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเส้นที่2ขึ้นไป แล้วก็ลงมาชนเส้นที่1ลากขึ้นไป แล้วก็ นี่ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็กุญแจฟานะครับ เรามาดูวิธีการเขียนนะครับ ก็จะเริ่มตรงเส้นที่4นะครับ ม้วนลงมาชนเส้นที่3ลากขึ้นไปครับ แล้วก็ลงมา แล้วก็ใส่จุด2จุดครับ ตรงระหว่างเส้นที่4ที่5แล้วก็เส้นที่3ที่4นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ม้วนขึ้น แล้วลากลงมา ใส่จุดด้วย ต่อไปนะครับ เราก็จะมาฝึกการเขียนกุญแจแต่ละกุญแจกันนะครับ เริ่มแรกก็กุญแจซอนนะครับ กุญแจซอนนะจะเริ่มที่ เส้นที่2ครับ ตรงนี้ครับ ลากขึ้นไป แล้วก็มาชนเส้นที่1ครับ แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ลากตรงลงมาครับ แล้วก็ม้วน อีกครั้งนะครับ เส้นที่2ชนเส้น3ครับ แล้วก็ลงมาชนเส้น1แล้วก็ลากขึ้นไป อีกครั้งครับ ต่อไปนะครับกุญแจฟากุญแจฟาเขียนไงก็เริ่มตรงเส้นที่4นะครับ ม้วนลงมาชนเส้น3ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมาครับ แล้วก็ใส่จุดด้วยนะครับตรงระหว่างเส้นที่4ที่5แล้วก็ เส้นที่3ที่4ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเส้นที่4ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปครับ แล้วก็ใส่จุดด้วยนะครับ อีกครั้งครับ ต่อไปนะครับกุญแจโดเขียนยังไงมาดูนะครับ ลากเส้นลงมา2เส้น แล้วก็ เริ่มจากเส้นที่5ครับ ลากลงมา ชนเส้น4แล้วก็มาชนเส้น3ครับ แล้วก็ มาชนเส้น2ม้วนขึ้นไปแล้วก็ลงมาครับ อีกครั้งครับ เส้นตรง2เส้น แล้วก็เริ่มจากเส้นที่5ครับ ลงมาชนเส้น4ลงมาชน3แล้วก็มา2แล้วก็ม้วน มาลง1ครับ อีกครั้งครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาสาธิตการเขียนตัวโน้ตนะครับเริ่มแรกก็คือโน้ตตัวกลมครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเขียนโน้ตตัวกลมกันนะครับ อันดับแรกก็คือ เขียนไปวงกลมให้คล้ายวงรีนะครับแบบนี้ อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ โน้ตตัวขาวนะครับ ก็เขียนคล้ายๆโน้ตตัวกลมนะครับ ก็เขียนหัวก่อน แบบนี้ แล้วก็ลากมา อีกครั้งนะครับ แล้วก็ลากลงมา ส่วนตัวดำนะครับก็จะเขียนคล้ายๆกับตัวขาวนะครับก็ วงกลมก่อน เขียนวงกลมก่อนครับ แล้วก็ ฝนครับให้ดำให้ทึบไปเลย แล้วก็ลากเส้นมา อย่างนี้ครับ อีกครั้งนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับโน้ตคาเบต1ชั้น ก็จะเขียนเหมือนตัวดำเลยครับ ลากเส้นลงมา แล้วก็ใส่หัวครับคล้ายๆธงครับ อีกครั้งนะครับ ลากมา ใส่หัว ในกรณีที่โน้ตอยู่เส้นที่3นะครับเราสามารถเขียน หางขึ้นและหางลงก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าหางขึ้นหางจะอยู่ทางขวานะครับ ส่วนหางลง หางจะอยู่ทางซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับตัวหยุดโน้ตตัวกลมจะเขียนอยู่ตรงบรรทัดเส้นที่4นะครับ อย่างนี้นะครับ ขีดมา อีกครั้งนะครับ คล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันเล็กๆนะครับ ต่อไปนะครับตัวหยุดโน้ตตัวกลม จะเขียนตรงเส้นที่2ลากมา ลากมา แล้วก็ชนครับ อีกครั้งครับ ต่อไปนะครับตัวหยุดโน้ตตัวดำ ก็จะเริ่มระหว่างเส้นที่4นะครับ ลากลงมา ตรงนี้นะครับชนเส้น3คล้ายๆเลข3ครับหัว สุดท้ายนะครับตัวหยุดเขบ็ต1ชั้นนะครับ จะเขียนตรงระหว่างกลาง เส้นที่2กับเส้นที่4นะครับ